สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Business Owner ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรพบกับดิฉันค่ะ ดรสุธีราศรีเดชโชติหรือว่า ดรนุกกี้ค่ะ
ณัฐธงชัย จันทเขตครับ
เป็นไงบ้างคะ Work from home คุณนัท
ใช่ครับนานเลยครับเป็นปี
ดีใจเนาะได้มาเจอกันสักที ได้ข่าวว่าวันนี้จะพาไปอัปเดตกับบริษัทที่เพิ่งมีข่าวดีไป
ใช่ครับบริษัทอินดีมครับจับมือกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ครับผม
โอเค งั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วค่ะดิฉันนะคะ ขอต้อนรับคุณอัครรัตน์นิติพลนะคะ ประธานกรรมการบริษัท คุณรวิพัฒน์นะคะ รวีเผ่าพงศ์ค่ะ ประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการ และคุณภัทรนันท์ดีรัศมี ที่ปรึกษาและฝึกสอนงานบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณก๊อฟได้ข่าวว่าเพิ่งมีข่าวดีไป อยากให้เล่าที่มาที่ไปว่ารายละเอียดในการจับมือครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็อยู่ในแผนของสิ่งที่อินดีมอยากจะเติบโตไปข้างหน้า อินดีมเนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย เป้าหมายของเราเราก็อยากจะเป็น global brand เป็น global standard ตาม financial roadmap ของเราเนี่ยเป้าหมายที่อยากจะไปสู่ตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้ว ถามว่าการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้าไปทำไม เข้าไปอันที่หนึ่งก็คือว่าให้ได้รับความยอมรับกันในระดับประเทศและระดับโลก ระหว่างทางที่จะไปเนี่ยเราไปคนเดียวหรือเราไปภายใต้การมีเพื่อนร่วมทางก็เลยมีกระบวนการคือ เอ็ม แอนด์ เอ กับ เอ็น อาร์ เอฟ ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว มันก็จะทำให้ อินดีมเนี่ยถึงเป้าหมายได้ด้วยเวลาอันเร็ว แล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น พอหลังจากการเข้าร่วมมือแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็อยู่ในกระบวนการที่เหมือนกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ การปิดบัญชี การตัดสินใจ ไอ เอ ภายในนั่นหมายความว่าเราก็อยู่ในระบบระเบียบแบบนี้เพื่อทำให้เราเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์มาเจอ เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยสิ่งที่ได้นอกจากเราได้ระบบบริหารจัดการคำปรึกษาความมั่นคง เราก็ได้เหมือนกับเพื่อนที่เราน่าจะคุยกันได้ถูกทาง แล้วก็ทางที่จะสามารถไปด้วยกันได้ เพราะว่า เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยเป็นบริษัทที่ในตลาดมานาน แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาสินค้าไปยังประเทศต่างๆ อย่างเฟสแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เป็นบริษัทเครือข่ายแบรนด์แรกในประเทศไทยที่ได้นำสารสกัด ซี บี ดี จากกัญชงมาจำหน่ายเป็นที่แรก ความร่วมมือครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่อินดีมและ เอ็น อาร์ เอฟ ได้เนี่ยเราก็ได้ roadmap ตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ อันที่สองการจะสเกลไปในต่างประเทศ และสินค้าที่มีคุณภาพ สิ่งที่ เอ็น อาร์ เอฟ คาดว่าอยากจะได้จากเราคือว่าช่องทางการกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายที่เป็นคนที่มีคุณภาพ นี่ก็ถือว่าเป็นกระบวนการของบริษัทในระดับโลกการ เอ็ม แอนด์ เอ ก็เป็นกระบวนการที่ทำในหลาย ๆ ที่ แต่ประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่าย เพ ผมเชื่อว่าเราก็น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ได้ทำสิ่งนี้ผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นทางเดินแบบใหม่ของบริษัทเครือข่ายของประเทศเราอินดีมตั้งเป้าไว้ว่าเราก็อยากจะเป็นบริษัทเครือข่ายที่แตกต่างที่เป็นของคนไทยเราอยากจะนำความภูมิใจของคนไทยและสินค้าไทยผ่านกระบวนการบริหารจัดการแบบคนไทยในแบบที่มีคุณภาพอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้าเราอยากจะไปครับ
คุณก้องครับตัว ซี บี ดี เนี่ยเราจะทำผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนบ้างครับผม
จริงๆแล้วอ่ะกัญชงเนี่ยสารสกัดจากทาง Golden Triangle นะครับที่ได้ให้สิทธิ์ เอ่อ ซี บี จากเราเนี่ยมันเป็น raw mat ตามกฎหมายนี่คือ ซี บี ดี ที่เป็น raw mat สามารถนำไปใช้กับเครื่องสำอางได้ครีมได้อันเนี้ยมันถูกสร้างออกมาแล้วก็ต้องไปตาม regulation ของ อย.ที่จะสามารถปลดในแต่ละเฟสไปเฟสแรกอันนี้ออกมาได้แล้วเฟสต่อไปก็จะใช้กับเสริมอาหารแต่สิ่งเนี้ยสามารถที่จะส่งออกต่างประเทศได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
งั้นแสดงว่าตอนนี้ค่ะสินค้าของอินดีมีส่วนผสมของ ซี บี ดี เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนาสินค้าครับอีกไม่กี่อึดใจครับเราก็จะเป็นเจ้าแรกๆพร้อมที่จะมีสินค้าที่มาจากกัญชงที่สามารถนำมาจำหน่ายแล้วก็ให้แก่สมาชิกและให้คนภายนอก
แรก เราตั้งเป้ากับสินค้ากลุ่มนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ตัวเลขเราก็ตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมาจาก revenue สักสามร้อยล้านตั้งเป้าของอินดีก็คือว่าเราสามารถนำสินค้าวัตถุดิบของไทยนำมาผลิตเป็นสินค้าแล้วสามารถให้ความสุขทั้งคนไทยและคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศและนำสู่ต่างประเทศได้ด้วยอันนี้คือเป้าหมายของเรา
การที่จะไปถึงสามร้อยล้านเนี่ยค่ะคือเรามีความหนักใจไหมคะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
เป็นความท้าทายแต่ไม่ได้หนักใจจากตัวเลขตรงนี้เพราะว่าจากตัวเลขที่เราเห็นการเติบโตของอินดีมในแต่ละเดือนในช่วงที่ผ่านมาสมัยเนี้ยสิ่งที่เป็นจุดยืนของเราและสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนมีอาชีพที่สองธุรกิจที่สามกิจการที่สี่ Network Marketing เนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่ามันใช้เงินลงทุนที่ต่ำที่สุดในการที่เราจะมีธุรกิจหรือรายได้ของเราในเมื่อลงทุนต่ำโอกาสที่จะสำเร็จ อาร์ โอ ไอ เนี่ยมันมากกว่าเงินที่ลงทุนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราสามารถทำได้ซึ่งโควิดมันบอกเราว่าตอนเนี้ยมันจำเป็นต้องทำสิ่งนี้เพราะความมั่นคงทางอาชีพและธุรกิจเดิมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเหมือนแต่ก่อนแล้วถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็หวังไว้ว่าอินดีมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งให้แก่สมาชิกที่สามารถจะมีรายได้ในธุรกิจของตัวเอง
คุณก้องครับตลอดระยะเวลาสามปีในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับเรามองการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นกราฟของอินดีมก็เป็นกราฟที่เติบโตต่อเนื่องในทุกๆเดือนจับมือเนี่ยเพิ่งจับมือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อทุกๆอย่างที่จะเป็นผลดีต่อสมาชิกเป็นนิมิตหมายที่ดีของวงการเราหรือเปล่าผมว่ามันก็เป็นโมเดลหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเดินให้อีกหลายๆบริษัทได้มีโอกาสทดลองโดยวิธีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเสียไปแล้วเราได้มาเนี่ยมันก็ต้องใช้การตัดสินใจเยอะเหมือนกันหนึ่งเราเสียความเป็นเจ้าของการเสียการ control หลายๆอย่างแต่สิ่งที่ได้ก็คือเราได้อนาคตเราได้ความมั่นคงเราได้ประสบการณ์ของ partner เพราะว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันไม่ควรเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งมันต้องได้มากกว่าหนึ่ง
คุณก้องคะย้ำชัดๆอีกทีว่าอันนี้คือ partner ใช่ไหมคะ
เราร่วมกันจดบริษัทใหม่ครับตามสัดส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น
ขออนุญาตถามคุณโอมบ้างนะครับผมแผนการเติบโตเราเตรียมการไว้อย่างไรบ้างครับหลังจากร่วมกับ เอ็น อาร์ เอฟ อะครับ
แผนการเติบโตก็มีในหลาย ๆ ส่วนนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่เราทำกันมานานอยู่แล้วเนี่ยก็คือทำระบบการรักษาพัฒนาแล้วก็ส่งต่อ ซึ่งเรามีที่ปรึกษาแล้วก็ประสบการณ์ของผู้นำของเรารวมถึงตัวของพี่โจพี่ก้องพี่ตรงแอนนี่แล้วก็ตัวผมเนี่ยก็อยู่ในวงการของธุรกิจ network มาหลายสิบปี ระบบของการรักษาพัฒนาส่งต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมาก ๆ การค้นหาการสปอนเซอร์เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเราค้นหาเราสปอนเซอร์คนมาได้แต่เรารักษาคนไม่อยู่เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจนะครับในเรื่องของระบบการส่งต่อคนแล้วก็ในการสร้าง passive income ให้ได้ พอมีการเข้ามาร่วมมือกับบริษัท เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยนะครับเราก็ได้รับการ support ในเรื่องของการทำสื่อออกสื่อต่างๆ ทั้งเป็นสื่อเป็น internal แล้วก็ external เอง รวมถึงในเรื่องของการตลาดที่เราจะสามารถดึงโค้ชนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาต่างๆที่มีประสบการณ์เนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในส่วนของระบบการรักษาพัฒนาแล้วก็ส่งต่อได้ ส่วนในเรื่องของสินค้าเราก็จะมีสินค้าหลากหลายเราก็จะมีตัว core product เนี่ยเสริมลายขึ้นมามากขึ้น การวิจัยการพัฒนาสินค้าทางบริษัท เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่ดีมากมาย อย่างเช่นตัวของกัญชงเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆที่มีโอกาสได้ออกสินค้ามาทำตลาดเป็นนักวิจัยของม.ขอนแก่น ซึ่งมีประสบการณ์เรียกว่าเป็นผู้ผลิตเจ้าใหญ่ๆ สินค้าก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็สินค้าที่ทางบริษัท เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยเขามี partner อยู่ที่ต่างประเทศ อย่างเช่นอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวของโปรตีนหรือลายลดน้ำหนักที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในอเมริกาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาจำหน่ายผ่านช่องทางของเครือข่ายสมาชิกอินดีมได้ การเติบโตก็จะเป็นเน้นหลักๆในเรื่องของสินค้าและก็ระบบการพัฒนาแล้วก็ส่งต่อครับ
ความสำเร็จของสมาชิกเนี่ยค่ะจะง่ายขึ้นอย่างไร
เรามี partner ทั้งมหาชนแล้วก็บริษัทที่เป็นที่รู้จักเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาร่วมทั้งเงินทุนทั้งสินค้าทั้งการตลาดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเป็นบริษัทน้องใหม่ที่มีพี่ๆเป็นบริษัทที่ดีอยู่แล้วหลายๆบริษัทเนี่ยเราก็เป็นน้องใหม่ที่มีความน่าเชื่อถือพอเป็นมหาชนเนี่ยการขยับในแต่ละอย่างของเขาเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ความเชื่อใจที่ค่อนข้างสูงเราโชคดีมากๆที่มีพี่ก้องเข้ามาทำให้เพื่อนๆทางธุรกิจเนี่ยตบเท้าเข้ามาร่วมมือกับเราเป็น partner กับเราทำให้สมาชิกเนี่ยทำงานง่ายขึ้นในการที่จะออกไปประชาสัมพันธ์หรือออกไปสปอนเซอร์รวมถึงผู้นำหลากหลายนะครับที่สนใจของเราเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาด้วยตัวของ partner ของเรานี่แหละครับในเรื่องของสินค้าก็จะง่ายขึ้นเราก็จะค่อยๆขยายลายไปเรื่อยๆแต่ด้วยเรื่องของสถานการณ์วิกฤตมันทำให้มีข้อจำกัดบางอย่างเราอาจจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ดีแล้วก็ได้เร็วกว่าเพราะว่าเรามีเพื่อนเยอะมากเลยเรามี partner เรามีคนที่เข้ามาจอยทำให้การ grow ของธุรกิจเนี่ยง่ายขึ้นในทุกๆด้านเลยทั้งด้านของการสื่อ marketing ทั้งด้านของสินค้าทั้งด้านของระบบทางด้านของโค้ชที่จะเข้ามาช่วยนะครับรวมถึงเขาเรียกว่าความมั่นใจว่าที่จะเข้ามาจอยกับธุรกิจที่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาแค่สามปีเนี่ยแต่เราก็มียอดขายที่พัฒนาแล้วก็มีระบบต่างๆที่พัฒนา ทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์เลยก็ว่าได้ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆของผมด้วยนะฮะทั้งทางพี่ก้องพี่โจพี่ตรงแล้วก็ขอบพระคุณ partner ต่างๆที่เข้ามาจอยซึ่งทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านของสมาชิกด้วยครับผม
คุณโอมพูดถึงแพลตฟอร์มพันล้านหน่อยครับ
พันล้านจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็น gateway พอสมัครเข้ามาในธุรกิจอินดีมเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจได้หลากหลายประเภทพร้อมกันในการสมัครเพียงแค่ครั้งเดียวให้สมัครเข้ามาปั๊บเป็นสมาชิกอินดีมเนี่ยก็จะได้เป็นสมาชิกพันล้านไปโดยปริยายแล้วก็มีเงินขวัญถุงให้คนละยี่สิบบาทแต่ละท่านเนี่ยก็ไปช้อปปิ้งนะครับในในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาใช้กันอยู่แล้วอยู่บ้านช้อปปิ้งแล้วก็มี cashback กลับไปนะตอนนี้แต่ในอนาคตเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเลือกรับได้นะครับว่าเป็น cashback เป็นเงินนะฮะหรือว่าจะเป็น point ก็ตามนะครับซึ่ง point ก็เอามาทำประโยชน์ได้อีกเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นในตัวของโทเค็นมี partner ของเราที่เป็นมหาชนอีกบริษัทหนึ่งที่จะเข้ามาจอยกับเราเรียกได้ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะมีเรื่องราวของการพัฒนาในทุกๆรูปแบบหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพันล้านพอพันล้านเกิดขึ้นมาเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นหน้าที่หลักของทางพี่โจ้ที่เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเราพันล้านก็จะเน้นเป็นตลาดของคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เพิ่มเข้ามาในอนาคตก็จะมีแพลตฟอร์มเกิดขึ้นอีกประมาณ สองถึงสาม แพลตฟอร์มนะครับซึ่งจะขยายตลาดออกไปได้มากมายจากการที่เราโฟกัสในการทำงานที่อินดีมที่เดียว
มาที่แนนนี่กันบ้างเนาะถึงระบบฝึกอบรมค่ะ
ระบบฝึกอบรมที่เราเตรียมหลังจากนี้ครับ
อินดีม System เนี่ยจริงๆแล้วมีมาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าเรามุ่งเน้นที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาคน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าจุดเด่นของคนอินดีมเนี่ยก็คือสามารถทำได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้สร้างในส่วนของผู้นำนะคะ ก็มีผู้นำแบบหลากหลายคน ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปหลายประเทศแล้วด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆ ตัวระบบตัวนี้มันไม่ได้ work แค่ในประเทศไทย แต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำงานกับคนไทยในต่างแดนให้เขาสามารถออกไปขยายแล้วก็รักษาและพัฒนาคนของเขาได้ด้วย ตัวระบบก็ยังไม่หยุดพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ mindset แล้วก็ skill set อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะ back up ออกไปค่ะ ในเรื่องของระบบ
ตอนนี้อินดีมเนี่ยเป็นโอกาสให้กับใครบ้างและเป็นโอกาสอย่างไรคะ
อินดีมเป็นโอกาสให้กับทุกคน ทุกคนที่มีความสนใจและต้องการจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง และต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ที่จะก้าวหน้า อยากได้ความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิต มีกระเป๋าที่สองที่สามเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็คือเปิดโอกาสครบค่ะ
เราตั้งเป้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นไปได้ไหมที่อินดีมซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยเนี่ยจะเป็น global brand เป็นบริษัทเนี่ยที่สามารถไปนอกจากประเทศไทยการส่งต่อผ่านตัวแทนสมาชิกต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราก้าวต่อไปก็คือว่าตอนนี้เราก็จดบริษัทที่ต่างประเทศเป็นประเทศที่หนึ่งก็คือประเทศกัมพูชาก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เจรจาที่จะไปตั้ง fulfillment ที่เยอรมันก็อยู่ใน roadmap แผนที่เราตั้งใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสเราจะขออนุญาตมา รายงานให้ฟังว่าแต่ละอัน step ถึงไหนแล้ว
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวคราวหน้านะคะจะต้องขออนุญาตมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารทั้งสามท่านมากเลยนะคะคุณก้องคุณโอมแล้วก็คุณแนนนี่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสหน้ายังไงรบกวนเวลาใหม่นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ั บ